สวัสดีค่ะ
หนู
หนูชื่อต้นน้ำค่ะ อายุสามขวบ สิบเดือน
แล้วหนูจะมาโชว์อะไรคะ
เธอเชอเล่ค่ะ
คิดเลขเร็วเหรอคะ
อีเล่ค่ะ
โอเคพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วสามเพิ่มหนึ่ง เพิ่มสอง ลดสี่ เพิ่มสาม คำตอบ
ห้า
เก่งมาก เคลียร์ศูนย์ค่ะ เจ็ด เพิ่มสอง ลดสี่ นิ้วสวยๆค่ะ ลดสาม เพิ่มสาม ลดห้า คำตอบค่ะ
ศูนย์
เก่งมากค่ะ ต่อไปเก้า นิ้วสวยๆค่ะ ลดห้า เพิ่มสอง เพิ่มสอง ลดห้าเฉยๆ ลูกลดห้าเฉยๆ เมื่อกี้นี้ เพิ่มหนึ่ง นิ้วโป้งปัดขึ้น คำตอบคือ
เจ็ด
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เคศูนย์ เจ็ด ลดสาม เพิ่มสอง เพิ่มเก้า คำตอบคือ
สิบห้า
เก่งค่ะ ต่อไปนะคะ เจ็ด เพิ่มหก เดี๋ยวกำลังวิเคราะห์นะคะ หกคู่กับสี่นะคะ เก่งมาก เพิ่มห้า เพิ่มหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่ง ไม่พอต้องลดเก้า เพิ่ม เก่งมาก คำตอบคือเก่งมากเลยค่ะ
ยี่สิบ
สาม เพิ่มสอง ลดสี่ ตอบ
หนึ่ง
เก่งมากค่ะ ต่อไป สี่เมตร เพิ่มสอง ลดหนึ่ง ตอบค่ะ
ห้า
เก่งมากค่ะ ต่อไปเก้า ลดสาม ลดหนึ่ง ตอบค่ะ
ห้า
เก่งค่ะ ต่อไปแปด ลดสี่ เพิ่มหนึ่ง ลดสาม ตอบค่ะ
หนึ่ง
สองค่ะ